ชุดมือปราบรุ่นเก่าๆผมประทับใจร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณกรนะครับ ประทับใจนะครับร้อยเอกยอดยิ่งสุวรรณกรนะครับเอาข้าวหลามให้เสือใบกินสตุยไปเลยนะครับที่ศาลเจ้าแม่โรงทอนะครับยอดยิ่งนี่ไปหลอกเสือฝ้ายนะครับว่าไปพบเจ้านายหน่อยนะครับพอเอาลงเรือมาก็จัดการเสือฝ้ายซะศพลอยที่ศาลเจ้าแม่โรงทอเขตอ่างทองนะครับเพราะว่าเสือฝ้ายนี่เขาสนิทกับทางผู้ว่า สนิทกับทางผู้การ ผู้กำกับสุพรรณด้วย เรือมันโค้งออกมานอกเขตจังหวัดสุพรรณเข้ามาเขตอ่างทองร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งตอกสงายท้องไปเลยนะครับไม่ใช่อุ้มโจรแล้วครับสมัยก่อนมันต้องใช้หมากัดหมาใช้เสือ กัดเสือแล้วพอมันเปรี้ยแล้วก็จะได้ฟาดไอ้แก๊งที่เหลือจะเป็นสไตล์ตำรวจโบราณจะเป็นอย่างนั้นนะครับ